สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั่วราชทั่วราชอาณาจักร ทั่วโลก วันนี้เราจะมาเสนอเมนู เมนูอะไรนี่ เดี๋ยวดูชื่อก่อน เส้นปลาทรงเครื่อง แต้จิ๋ว ทรงเครื่อง รสต้มยำน้ำข้น เป็นเส้นปลานะครับ นี่มันเขามีวิธีทำให้เส้นปลาทรงเครื่อง ฉีกซอง เทเส้นลงในชามนะครับ เติมน้ำ สองร้อยแปดสิบ มล เข้าไมโครเวฟประมาณ สาม นาที เอาออกมา จากเตาเขาบอกระวังร้อนด้วย แล้วเติม น้ำมันพริกเผาที่เขาแถมมานี่ครับ มันจะมีแถมมานี่ อยู่ในซอง โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ฉีกซองเลยนะครับ โอเคมาครับ เรามาฉีกซองกันครับ ฉีกซองเลย ถูกไหม มีเส้น เอาเส้นออกมา โอ้โห เทลงไปเลยครับ เทหมดแล้ว อันนี้ออกก่อนนะครับเนี่ย เครื่องปรุงออกก่อน มีน้ำมันด้วย นี่ครับ แล้วเขาให้เทน้ำ สองร้อยแปดสิบ มล เรากะยังไง สองร้อยแปดสิบ มล นี่ น้ำขวด หกร้อย มล เราเติมครึ่งหนึ่งไปเลยครับ ไม่เห็น เปิดน้ำครึ่งหนึ่งครับ ครึ่งขวด หกร้อย มล อีก โอเคครับ แล้วเราเอาเข้าไมโครเวฟนะครับ ต่อไป ไมโครเวฟครับ เปิดฝาออกนะครับ ใส่เข้าไปเลย ตั้งเวลา สาม นาทีครับ กดไปเลยครับ โอ้ย ในตัวเลข สาม สามนาที กด สตาร์ท โอ้ ทำงาน โอเคนะครับ ไมโครเวฟเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ นี่มันบอกว่าอะไรอะไร N N เปิดมา โอ้โห ร้อนหรือเปล่า จับดูครับ เขาบอกว่าวางร้อน ร้อนอยู่นะครับ วางก่อน วางก่อน โอ้ย ครับ ตอนนี้เราก็เข้าไมโครเวฟออกมาเรียบร้อยแล้วครับ น้ำร้อนๆ เส้นดูครับ มีลูกชิ้น ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการปรุงเครื่องนะครับ เล่นนี่เลยครับ น้ำพริกเผาก่อนเลย ฉีกซอง เข้มข้นครับ เปื้อนมือครับ เลียได้ครับ คนก่อน ต่อไปครับ ใส่เครื่องปรุง ผงปรุง เขามีรอยฉีกมาให้อยู่ ฉีกเลยครับ เท เทหมดเลยครับ ครั้งแรกว่ามันต้องเทขนาดไหน จัดเต็ม ครับผม อื้อหือ น้ำข้นครับ ในลูกชิ้น มาแล้วครับ ชิมก่อนนะครับ อืม ครับ ต้มยำ เส้นต้มยำ แซ่บครับ นี่ครับ โชว์ซองอีกครั้งครับ แต้จิ๋วเส้นปลาทรงเครื่องครับ ต้มยำ